สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะครับ คือเรื่องเศษส่วน การบวก การลบ การคูณ การหารเศษส่วน ในตัวชี้วัดที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้หรือจุดประสงค์ในการเรียนรู้ของนักเรียนก็คือ 1. นักเรียนเนี่ย เปรียบเทียบเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละจากสถานการณ์ต่างๆได้นะครับ 2. นักเรียนหาผลลัพธ์ของการบวก การลบ คูณ หารละคนของเศษส่วนและจำนวนคละได้ 3. นักเรียนเนี่ยแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเศษส่วนและจำนวนคละ 2-3 ขั้นตอนได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทบทวน ความหมายของคำว่าเศษเกินและจำนวนคละก่อนนะครับ ซึ่ง2คำนี้นักเรียนเคยผ่านกันมาแล้วนะครับในชั้นป.5 นะครับ อันนี้จะเป็นการทบทวนก่อนนะครับ อันดับแรกมาดูเกี่ยวกับเศษเกินก่อนนะครับ นักเรียนลองดู ส่วนที่ระบายสีด้านซ้ายมือสีชมพูนะครับ เนี่ยสีชมพูตัวนี้นะ ในสีชมพูตัวนี้1รูปถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ระบายสี2ส่วนนะ ถูกแบ่งออกเป็น2ส่วน ระบายสี2ส่วน เมื่อเขียนเป็นเศษส่วนจะได้เป็นเศษ2ส่วน2หรือ รูปขนาดเท่ากันนะครับ แต่ถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะครับ4ส่วนเท่าๆกัน แล้วก็ระบายสี4ส่วน เมื่อเขียนเป็นเศษส่วนนะครับ ก็จะเขียนได้เป็นเศษ4ส่วน4นะส่วนที่ระบายสี4ส่วน จากทั้งหมด4ส่วนนะครับ ก็เขียนเป็นเศษ4ส่วน4นะครับ จะเห็นว่าทั้งเศษ2ส่วน2และเศษ4ส่วน4เนี่ย มันเป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษ เป็นไงครับ เท่ากับตัวส่วน นะครับ ตัวเศษ เท่ากับตัวส่วน คือข้างบนเนี่ยมันเท่ากับข้างล่างเนี่ย ข้างบน มันเท่ากับข้างล่างนะครับ เราก็ จะเรียกเศษส่วนแบบนี้ว่าเศษเกินนะครับ และการที่เศษส่วนเนี่ยมันมีตัวเศษและตัวส่วนเนี่ยเท่ากัน นะครับ ตัวเศษและตัวส่วนเท่ากันเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับ1ถ้าเรียนดูรูปมันก็คือ1ชิ้นนั่นเองนะครับ เห็นไหมเศษ2ส่วน2มันก็คือ1ชิ้น มันก็เท่ากับ1เศษ4ส่วน4มันก็คือ1ชิ้นเต็มๆนะครับ มันก็เท่ากับ1เช่นเดียวกัน นะครับ แบบนี้เรียกว่าเศษเกินนะครับ มาดูอีกแบบหนึ่ง นะครับ เศษเกินอีกแบบหนึ่ง ดูของ สีฟ้าก่อนนะครับ เศษส่วนทางสีฟ้า จะเห็นว่าแต่ละรูปเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันนะครับ2ส่วนเท่าๆกัน แล้วมันก็ถูกระบายสีกี่ส่วนครับ1 2 3ถูกระบายสี3ส่วนนะครับ ก็คือส่วนนี้ส่วนของสีฟ้าเนี่ย3ส่วน เมื่อนำมาเขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้เศษ3ส่วน2คือส่วนที่ระบายสี3ส่วน นะครับ จากทั้งหมดแต่ละรูปถูกแบ่งออกเป็น2ส่วน เราจะเขียนเป็นเศษ3ส่วน2นะครับ หรือ มาดูรูปทางสีเขียวบ้างนะครับ1ชิ้น ถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนเห็นไหม3ส่วน แล้วก็ แต่มันมี2ชิ้นนะส่วนชิ้นทางขวาเนี่ยมีไม่เต็มเมื่อเรานับส่วนที่ระบายสีทั้งหมด ก็จะมี1 2 3 4 5เมื่อเขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้เป็นเศษ5ส่วน3นะครับเศษ5ส่วน3คือระบายสีทั้งหมด5ส่วน นะครับ5ส่วนจากทั้งหมดแต่ละรูปหรือแต่ละชิ้นถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วน3ส่วนนะครับเราก็เขียนเป็นเศษ5ส่วน3จะเห็นว่า ทั้งเศษ3ส่วน2และเศษ5ส่วน3เนี่ยเป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่าตัวส่วน นะครับตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เศษส่วนแต่ละจำนวนเนี่ย มันก็จะมีค่ามากกว่า1นะครับมากกว่า1นะ ถ้าเศษมากกว่าส่วนเมื่อไหร่คือข้างบนมากกว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีค่ามากกว่า1นะครับก็นักเรียนก็ดูได้เห็นไหมเพราะมันมีเต็มชิ้นอยู่แล้ว1กับอีกเศษอีกนิดนึงดังนั้นมันต้องเกิน1อยู่แล้วนะครับเพราะมันมีส่วนที่เต็มชิ้นอยู่ นะครับเราก็จะเรียกเศษส่วนนะที่ตัวเศษ มากกว่าตัวส่วน ว่าเศษเกินต่อนะครับ สรุปว่า เศษเกินเนี่ยก็คือเป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับ หรือมากกว่าตัวส่วนนะครับเป็นได้2แบบ เศษเกินเนี่ยถ้าเกิดเป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษ เท่ากับตัวส่วน หรือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนก็ได้นะครับเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเศษเกินทั้งสิ้น เรามาดู ทบทวนนะครับหัวข้อถัดไปเรื่องถัดไปที่นักเรียนก็เคยเรียนมาแล้วนะครับก็คือจำนวนคละ นักเรียนลองดูรูปนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยส่วนที่เป็นสีม่วงเนี่ย มันจะมีอยู่2ส่วน นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีส่วนที่เต็มชิ้น1อัน นะครับกับส่วนอีกอันหนึ่งที่ไม่เต็มนะครับถูกระบายเพียงแค่1ส่วนจากทั้งหมด2ส่วน นั้นทางขวาเนี่ย สีม่วงทางขวาเนี่ยเมื่อเขียนเป็นเศษส่วนจะได้ เศษ1ส่วน2คือระบายสี1ส่วนจากทั้งหมด2ส่วน กับทางซ้ายสีม่วง เต็มเต็มชิ้นนะครับเต็มเต็มชิ้นก็คือนับเป็น1ดังนั้น เมื่อเขียนรวมกันนะเขียนรวมกันแทนค่าเศษส่วนในภาพเนี่ยก็จะได้เป็น1บวกกับเศษ1ส่วน2นะครับ1นั้นเมื่อนำมาเขียนได้ก็จะเขียนเป็นแบบนี้นะ1เศษ1ส่วน2เราเรียกการเขียนเศษส่วนแบบนี้ว่า จำนวนคละ นะครับที่มีจำนวนเต็มอยู่ข้างหน้าทางซ้ายมือแล้วก็มีเศษแล้วก็มีตัวส่วนเราเรียกแบบนี้ว่าจำนวนคละนะครับ หรือลองมาดูอีกรูปหนึ่งแบบนี้นะครับถ้ามีเต็มเต็มชิ้น2ชิ้นนะครับเต็มเต็มชิ้น2ชิ้น รวมกับส่วนที่เป็นเศษส่วนนะครับ อีก2ส่วนจากทั้งหมด3ส่วน นะส่วนนี้เขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ2ส่วน3นะครับ ส่วนนี้เศษ2ส่วน3เมื่อนำมารวมกันทั้งหมด1ก็จะได้เป็น1บวก1บวกเศษ2ส่วน3นะครับหรือเขียนเป็น1กับ1ตัวนี้รวมก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น2นะจะได้เป็น2ก็เป็น2บวกกับเศษ2ส่วน3เราก็จะเขียนแทน เศษส่วนออกมาเป็น2เศษ2ส่วน3นะครับเราก็เรียกแบบนี้ว่าจำนวนคละเช่นเดียวกันนะครับ สรุปนะครับจำนวนคละเนี่ยมันก็เป็นจำนวนที่ประกอบด้วย จำนวนนับกับเศษส่วนก็คือไอตัวเลขที่อยู่ข้างหน้านั่นเองมันเป็นจำนวนเต็มอาจจะเป็น1 2 3 4 5อะไรก็ได้นะครับแล้วก็เศษส่วนที่อยู่ข้างหลังมันเราจะเรียก เศษส่วนแบบนี้ว่าเป็นจำนวนคละ นะครับ ทีนี้ เศษเกินกับจำนวนคละ นะครับนักเรียนลองมาดูนะครับส่วนที่ระบายสีเนี่ยสามารถเขียนแทนด้วย1เศษ3ส่วน4นะครับ ก็คือเนี่ยมันมีเต็มๆ1ชิ้นนะนับเป็น1ได้1รูปเนี่ยระบายสีเต็มๆเนี่ย ก็นับเป็น1นะครับกับรวมกับทางขวานะครับ ระบายสี3ส่วนจากทั้งหมด4ส่วนเมื่อนำมารวมกันแล้วนะมันก็เขียนเป็นจำนวนคละได้ว่า1เศษ3ส่วน4นะครับเขียนเป็นจำนวนคละหรือเราจะเขียนเป็นเศษเกินนะครับเป็นเศษเกินก็คือเรานับ ตัวเศษทั้ง ส่วนที่ระบายสีทั้งหมดเลย นะทางซ้ายรูปซ้ายมี4ชิ้น ทางขวาอีก1 2 3รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ7นั้นมันก็จะเขียนเป็นเศษ7ส่วน4นะครับเศษ7ส่วน4แสดงว่าจะเห็นว่าจำนวนคละและเศษเกินเนี่ยเราสามารถเขียนแทนกันได้ทั้ง2แบบ นะครับจะเขียนแทนกันได้ ดังนั้น หัวข้อถัดไปเนี่ย เดี๋ยวนักเรียนจะต้อง ลองเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนในระหว่างเศษเกินกับจำนวนคละนะครับลองมาดูนะครับมี2วิธี อันดับแรกนะครับการเขียน จำนวนคละเนี่ยให้เป็นเศษเกินก่อนเขียนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน เนี่ย จากโจทย์ให้มานะครับเป็นจำนวนคละ คือ1เศษ3ส่วน4วิธีแรกนะครับเราก็จะแยก1ตัวนี้ออกมา ก่อนนะครับกระจายแยกออกมาก็เป็น1บวกกับเศษ3ส่วน4ทีนี้ การที่ ตอนมันเป็นจำนวนคละเนี่ยตัวส่วนมันเป็น4หมายความว่า ในแต่ละรูปหรือของแต่ละชิ้นน่ะถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันถูกไหมครับดังนั้นไอ้1ตัวเนี้ย เราก็สามารถเขียนเป็น เศษเกินได้เป็น เศษ4ส่วน4ไหมครับเศษ4ส่วน4มันก็คืออะไรนั่นเองมันก็คือ1นะถ้าเศษเท่ากับส่วนเนี่ยมันคือ1นะเราเขียนนี้แล้วก็บวกกับ ข้างหลังนะครับเศษ3ส่วน4นี้พอ เราก็บวกกันนะตัวส่วนเท่ากันนะก็ส่วนคงเดิมก็เป็น4แล้วก็เอาตัวเศษบวกกันนะในการบวกเศษส่วนเราเศษบวกกัน4บวก3ก็เป็น7ดังนั้นเมื่อเปลี่ยนเป็นเศษเกินนะก็จะได้เป็นเศษ7ส่วน4นะครับเศษ7ส่วน4อันนี้คือวิธีกระจายออกมานะครับวิธีที่1วิธีที่2อันนี้ ใช้การคูณเลยนะครับ ก็คือ นำจำนวนนับหรือตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย1ไปคูณกับตัวส่วน นะครับเอา1ไปคูณกับตัวส่วนแล้วก็บวกเศษ1คูณส่วนบวกเศษนะเอาไม่ใช่1เอาจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้าคูณส่วนบวกเศษในที่นี้มันเป็น1นะครับมันก็เป็น1คูณ4แล้วก็บวก3นะครับ1คูณ4บวก3เป็นเท่าไหร่ครับ1คูณ4เป็น4บวกอีก3เป็น7นะครับได้เป็น7ส่วนตัวส่วนข้างล่างนี้ก็คงเดิมนะครับส่วนมันมีเป็นอะไรมาแล้วก็เป็นเหมือนเดิมดังนั้น ก็จะได้เศษ7ส่วน4เหมือนกันนะครับจะเห็นว่าทั้ง2วิธีเนี่ยเมื่อทำเป็นเศษเกินนะครับก็จะได้เศษ7ส่วน4เหมือนกันนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดเป็นเศษเกินมาบ้างล่ะจะทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ ก็มี2วิธีเช่นเดียวกันนะครับ2วิธีนักเรียนดูนะว่านักเรียนจะชอบวิธีไหนนะครับมาดูอันแรกก่อน นะครับจาก เศษเกินนะเศษ7ส่วน4นะครับเศษ7ส่วน4เราจะทำมาเป็นจำนวนคละได้ไง จะเห็นว่า มันมี ส่วนที่เกินมานะครับ ส่วนไอเศษเนี่ยมันมากกว่าส่วน ถูกไหมครับเศษเนี่ยมันมากกว่าส่วนดังนั้น เขาก็จะกระจายออก นะครับ กระจายออกมา ทีละ4เพราะว่าตัวส่วนตัวนี้มันเป็น4ใช่ไหมครับถูกออกมาตัวส่วนมันเป็น4ดังนั้น ในการที่จะเป็นจำนวน นับแบบเป็นจำนวนเต็มเนี่ย ทั้งตัวเศษและตัวส่วนเนี่ยมันเท่ากันดังนั้นตัวนี้ ตัวเศษตัวนี้เลยเป็นเศษ4ส่วน4นะครับบวก นะครับบวก อีกเท่าไหร่ก็คือทั้งหมดมันมี7นะครับเราเขียนออกมาแล้ว4ดังนั้นเหลืออีกเท่าไหร่ครับเหลือ3นะครับ3แล้วก็ส่วนเป็น4เหมือนเดิม นะครับ ส่วนเป็น4เหมือนเดิม นี้มันก็จะได้ต่อมาว่าเศษ4ส่วน4นั้นคืออะไรครับ คือ1นะครับ คือ1 1บวกกับเศษ3ส่วน4ดังนั้นเมื่อเขียนรวมเป็นจำนวนคละก็จะได้เป็น1เศษ3ส่วน4นะครับ ก็จะได้ว่าเศษ7ส่วน4นั้นเท่ากับ1เศษ3ส่วน4นะครับ อันนี้คือวิธีที่1มาดูวิธีที่2นะครับ เรา จะเขียนนะครับเศษ7ส่วน4เนี่ยเราเอามาเขียนในรูปของการหาร นะครับ จากเศษ7ส่วน4มาเขียนเป็นการหารก็จะได้เป็น7หารด้วย4นะครับ คือเอาตัวส่วนเนี่ยมาเป็นตัวหาร นะครับ7หารด้วย4เนี่ยมันได้1เศษ3ใช่ไหมครับ4 1 4นะได้แค่4 4 5 6 7นะครับ นับเหลือเศษ3ดังนั้นเมื่อนำมาเขียนเป็น จำนวนคละเนี่ย ที่เราหารได้เป็นจำนวนเต็มเนี่ย1เนี่ยก็จะมาอยู่ข้างหน้า นะครับ1อยู่ข้างหน้า แล้วก็ เศษ3เนี่ยเอามาใส่ข้างบนนะครับ ส่วนก็เป็นไงครับคงเดิมนะครับ อันนี้จะเห็นว่าทั้ง2วิธีเนี่ยได้ผลลัพธ์เหมือนกัน เราก็สามารถเขียน เศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้นะครับ ทีนี้ในการเปรียบเทียบบ้างนะครับ การเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละ นะครับ อันดับแรกทบทวนการเปรียบเทียบ เศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะครับ แล้วก็ทั้งเป็นจำนวนคละด้วยที่มีตัวส่วนเท่ากัน เรามาดูนะครับ เศษ2ส่วน4กับเศษ3ส่วน4นะมาเขียนเป็นรูปได้ดังนี้ เศษ2ส่วน4ก็คือ1รูปแบ่งออกเป็น4ส่วน ระบายสี2ส่วนนะครับ แล้วก็เศษ3ส่วน4รูปเท่ากันนะครับ แต่ถูกแบ่งออกเป็น4ส่วน แล้วก็ระบายสี3ส่วน นะครับ จากรูปเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เศษ2เนี่ยมันทำไมครับน้อยกว่าเศษ3ส่วน4เศษ2ส่วน4น้อยกว่าเศษ3ส่วน4ดังนั้นเวลาเปรียบเทียบ เศษส่วนนะครับที่มีตัวส่วนเท่ากันนะครับที่มีตัวส่วนเท่ากัน ตัวส่วนข้างล่างเนี่ยเท่ากัน ให้เราดูที่ตัวเศษ ข้างบนนะครับ2น้อยกว่า3นะครับ มันก็จะสรุปได้ว่าเศษ2ส่วน4นั้นน้อยกว่าเศษ3ส่วน4นะครับ หรือเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ว่าเศษ2ส่วน4น้อยกว่าเศษ3ส่วน4นะครับ อันนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่า นะครับ เครื่องหมายน้อยกว่า หรือนักเรียนจะจำได้ไหมครับ เครื่องหมายอันนี้น้อยกว่า ถ้ามากกว่าหันไปทางไหนครับ เดี๋ยวครูเขียนให้ดูนะครับ แบบนี้ น้อยกว่า ถ้าแบบนี้เป็นไงครับ มากกว่า นะแบบนี้มากกว่า หรือดูง่ายๆก็ได้ว่าปากมันจะหันไปทางตัวมากนะครับปากที่มันอ้าเนี่ยมันจะหันไปทางมากกว่านะครับ หรือ ใครจะจำว่าไอ้ทางแหลมๆเนี่ย จะชี้ไปทางน้อยกว่าก็ได้นะครับถ้าบางคนจำคำว่ามากกว่าน้อยกว่าผิด จำไม่ค่อยได้นักเรียนอาจจะจำเรื่องจำวิธีใดวิธีหนึ่งเช่น ไอ้ทางแหลมจะชี้ทางน้อยเงี้ยเวลานักเรียนเขียนนักเรียนก็สามารถเขียนได้ นะครับก็จะง่ายขึ้น สรุปนะครับการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันเนี่ยก็ให้พิจารณาที่ตัวเศษ นะครับถ้าเศษของใครมากกว่าเศษนั้นก็จะมากกว่า นะ เศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันข้างล่างเท่ากันให้ดูข้างบนนะครับถ้าข้างบนใครมากคนนั้นก็มากแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรตรงนี้ ทีนี้ลองมาดูจำนวนคละบ้าง นะครับ1เศษ2ส่วน5กับ1เศษ4ส่วน5นะครับ อันดับแรกเราเปรียบเทียบจำนวนเต็มข้างหน้าก่อน นะครับ เปรียบเทียบจำนวนเต็ม ข้างหน้าก่อนตรงนี้ เพราะจำนวนเต็มข้างหน้าจำนวนคละเนี่ยมันคือส่วนที่ เป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดในเศษส่วนของเขานะครับเราก็ดูก่อนตัวนี้ข้างหน้าเป็น1เหมือนกันนะครับ1ยังเท่ากับ1มันยังสรุปไม่ได้นะครับเราก็มา เทียบที่ตัวเศษส่วนข้างหลัง ตรงนี้ นะครับ มาดูที่ตัวข้างหลัง อุ้ย ขอโทษที นะครับ มาดูที่ข้างหลังตรงนี้ นั้นพอมาดูเศษ2ส่วน5เทียบกับเศษ4ส่วน5อันนี้ตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมครับ ตัวส่วนเท่ากันแล้วก็ไปดูเศษข้างบน2เป็นยังไงครับ2กับ4 2มันน้อยกว่า4ดังนั้นก็จะแสดงว่า เศษ2ส่วน5น้อยกว่าเศษ4ส่วน5นะครับเศษ2ส่วน5น้อยกว่าเศษ4ส่วน5ดังนั้นเราจึงจะสรุปได้ว่า ไอ้เศษ1เศษ2ส่วน5เนี้ยมันน้อยกว่า1เศษ4ส่วน5นะครับก็เขียนใช้สัญลักษณ์ก็เติมเครื่องหมายน้อยกว่าเข้าไป นะครับแบบนี้ ทีนี้มาดูทางขวาบ้าง ทางขวานี่เป็น2เศษ3ส่วน7กับ1เศษ6ส่วน7อันดับแรกเหมือนเดิมที่ครูเคยบอกนะครับดู จำนวนเต็มข้างหน้าก่อน นะครับปึ๊บเป็นยังไงครับ2มากกว่าอะไรครับ2มากกว่า1ดังนั้นสรุปได้เลยใช่ไหมครับ2มากกว่า1ก็ดังนั้นก็สรุปว่า ทางซ้ายเนี่ยมันมากกว่าเราก็เอาปากแหลมชี้ไปทางน้อย ปลายแหลมชี้ไปทางน้อยนั้นก็จะแสดงว่าเศษ2ขอโทษ2เศษ3ส่วน7นั้นมากกว่า1เศษ6ส่วน7นะครับ เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างการเขียนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ครูตัดมาจากในหนังสือเรียนของนักเรียนนะครับ ไม่ใช่แบบฝึกหัดนะ อันนี้เป็นหนังสือเรียน เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันนะครับ วิธีแรก นะจาก1เศษ3ส่วน5อันนี้เป็นจำนวนคละนะครับ จะทำเป็นเศษเกินได้อย่างไร เราก็ แยกออกนะครับ วิธีการคิด1แล้วก็แยกมา1เศษ3ส่วน5มันก็คือ1บวกกับ เศษ3ส่วน5ครับ อันนี้เลข3นะ อันนี้ส่วนเป็น5นะครับ1เราก็สามารถเขียนใหม่เป็นอะไรได้ครับ เศษ5ส่วน5บวกนะ1เนี่ยสามารถเขียนเป็นเศษส่วนที่เท่ากันได้ก็คือเศษ5ส่วน5นะครับทำไมเราจึงเป็น5เพราะว่าตัวส่วนตัวนี้มันคือ5นะครับตัวส่วนนี้คือ5เราก็เขียน1เป็นเศษ5ส่วน5บวกกับ เศษ3ส่วน5นะครับ เราก็เอาตัวเศษบวกกัน5บวก3เป็น8ส่วนคงเดิมนะครับส่วนก็เป็น5เหมือนเดิมนะไม่ใช่10นะดังนั้น1เศษ3ส่วน5มันก็จะมีค่าเท่ากับ เศษ8ส่วน5นะทำเป็นเศษเกินได้เศษ8ส่วน5ลองมาดู ข้อ2บ้างของข้อ2นะครับ2เศษ2ส่วน9นะครับแล้วก็แยกออกเป็น2บวกกับ เศษ2ส่วน9นะครับ2เนี่ยเราก็แยกออกเป็นได้อะไรครับ1บวก1ถูกไหมครับแล้วก็บวกด้วย เศษ2ส่วน9นะครับ นั้น ตัวส่วนนี้มันเป็น9นะครับตัวส่วนของข้อ2เนี่ยมันคือ9ดังนั้น1เราก็สามารถเขียนใหม่เป็นอะไรได้ครับ เศษ9ส่วน9นะครับ1ตัวแรก บวกกับ เศษ9ส่วน9แล้วก็บวกของเขาที่ให้มาก็คือเศษ2ส่วน9มันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ9บวก9เป็น18 18บวก2ก็เป็น20ครับก็จะได้เป็นเศษ20ส่วน9นะครับ เท่ากับ20ส่วน9อันนี้ก็ทำเป็นเศษเกินนะครับจะได้20ส่วน9อ่ะของข้อ3นี่เดี๋ยวครูใช้วิธีหนึ่งนะครับ3เศษ1ส่วน7นะครับมันก็เท่ากับ วิธีการอีกวิธีหนึ่งคือใช้วิธีการคูณนะครับถ้าเกิดกระจายอย่างเงี้ยถ้ามันเยอะๆเข้ามันก็จะยากนะครับ ให้ใช้วิธีนี้จริงๆวิธีที่2ที่ อธิบายไปทีแรกนะก็จะสะดวกกว่านะครับให้เราเอาจำนวนเต็มข้างหน้า คูณส่วนบวกเศษนะครับเอาจำนวนเต็มข้างหน้าคือ3คูณตัวส่วนคือคูณ7นะครับ แล้วก็บวกด้วยเศษ คือ1นะครับ ส่วนคงเดิมคือที่มันมาตั้งแต่แรกก็คือ7นะครับก็จะได้เป็นอะไรครับ3คูณ7 21บวก1เป็น22ส่วน7นั่นเองนะครับก็จะได้เป็นเท่ากับ22ส่วน7นะอันนี้ครูก็ทำให้ดู2วิธีนะครับ การเขียนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน ทีนี้มาดูการเขียนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละบ้าง นะครับ อ่ะเราดูวิธีที่1ครูจะทำให้ดู2วิธีนะ อันแรก21ส่วน5เราจะแยกเป็นอะไรได้นะครับ เราก็กระจายออกมาตัวส่วนมันคือ5ใช่ไหมครับเราก็กระจายออกมาทีละ5 5ดูที่ตัวเศษก่อนนะ5นะครับ5 5ยังไม่ถึง21ใช่ไหมเราก็กระจายออกอีกเพิ่มอีก5บวก5ได้เท่าไหร่แล้วครับ10ละ ยังไม่ถึง21บวกอีก5เป็นอะไรครับ15บวกอีก5 5 4ตัวละเป็นเท่าไหร่ครับ1เท่ากับ20ยังไม่ถึง21ตัวสุดท้ายเราก็กระจายเป็นอะไรครับได้แค่1กระจายเป็น1ปึ๊บนะครับนี้ตัวส่วน 5เหมือนเดิมนะครับตัวส่วนเป็น5เหมือนเดิม ทีนี้ จากที่อธิบายไปนะครับถ้าตัวเศษกับตัวส่วนนะเท่ากันเนี่ยแล้ว ตัวเศษกับตัวส่วนเท่ากันเนี่ยมันคือเศษเกินซึ่งมีค่าเป็นอะไรครับเป็น1นะครับเศษ5ส่วน5ตัวแรกก็มีค่าเป็น1บวก เศษ5ส่วน5ตัวที่2ก็เป็น1อีก บวก1บวก1แล้วก็บวก เศษ1ส่วน5ของตัวนี้ งั้น1รวมกัน4ตัวมันก็คือเท่าไหร่ครับ 4บวกกับ เศษ1ส่วน5หรือมันก็คืออะไรนั่นเอง4เศษ1ส่วน5นะครับเมื่อทำเป็นจำนวนคละ นี่คือวิธีที่1นะครับ วิธีที่2วิธีที่1เหมือนกันเดี๋ยวข้อ2ครูจะทำวิธีที่1อีกให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับจาก33ส่วน8เราก็กระจายตัวส่วนมันคือ8ใช่ไหมของ33เนี่ย ตัวส่วนมันคือ8ดังนั้นเราก็กระจาย33ออกมาทีละ8ก่อน8 1 8บวกอีกตัว8 2 16 8 3 24นะ ยังได้แค่24ยังไม่ถึง33นะ8ตัวที่4เป็น32ได้32อ่ะ8บวกกัน4ตัวเนี่ยได้32ดังนั้น33ลบ32ก็เหลืออะไรครับเหลือ1ตัวสุดท้ายเราบวกแค่1ปึ๊บ ส่วนเป็นอะไรเหมือนเดิมครับส่วนคงเดิมคือส่วนเป็น8ส่วนเป็น8นะ ทีนี้ เศษ8ส่วน8แต่ละตัวมันคืออะไรครับคือ1นะมันมีอยู่กี่ตัว1 2 3 4 4ตัวมันก็คือ1บวก1บวก1บวก1แล้วก็บวก เศษ1ส่วน8นะครับ1 4ตัว4 1 4ตัวเนี่ยจำนวนนับ1เนี่ย4ตัวรวมกันก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น4บวก เศษ1ส่วน8ดังนั้นเมื่อเขียนเป็นจำนวนคละมันก็จะได้เป็น4เศษ1ส่วน8นั่นเองนะครับแล้วก็มาเขียนตรงนี้ เท่ากับ4เศษ1ส่วน8ตรงนี้ครูข้อ1ครูลืมเขียนเท่ากับ4เศษ1ส่วน5ทีนี้ของข้อ3 20ส่วน3นะครับ เท่ากับ เราก็จะเขียนในรูปของการหารนะครับก็จะลองใช้วิธีเอาตัวส่วนไปหารเศษนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือ20หารด้วย3นะครับ20หารด้วย3ได้เท่าไหร่ครับ เอา3หาร20ได้กี่ครั้ง3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21เกินนะครับได้6 3 6 18 18ลบกับ20เหลือเศษอะไรครับ เหลือเศษ2 3 6 18 18ลบกับ20เหลือเศษ2นะได้6เศษ2 นะครับได้6เศษ2ดังนั้นเมื่อเขียนเป็น จำนวนคละนะครับมันก็จะได้6เหลือเศษ2นะครับแล้วก็ส่วนคงเดิมคือ3นะครับแบบนี้ เท่ากับ6เศษ2ส่วน3อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะครับการเขียน เศษเกินเป็นจำนวนคละนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนลองฝึกทำแบบฝึกหัดกันดูนะครับ